สวัสดีค่ะนักเรียน เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นคลิปการสร้างมุม เก้าสิบ องศานะคะอ่ะเรามาดูกันว่าวิธีการสร้างมุม เก้าสิบ องศานั้นเราจะสร้างได้อย่างไรนะ ก่อนอื่นให้นักเรียนนะคะลูกนะลากส่วนของเส้นตรงมาหนึ่งเส้นก่อนนะคะอ่ะลากส่วนของเส้นตรงมาหนึ่งเส้นอ่ะ อ่ะให้เป็นเส้นตรง เอ บี ละกันอ่ะ A เอา เอาใหม่ อ่ะ เอ บี นะลูกนะอ่ะ เอ บี ให้จุดอ่ะจุดใดจุดหนึ่งเป็นจุดกึ่งกลางอ่ะคุณครูให้จุดตรงนี้ละกันอ่ะเขียนจุดจุดไว้ตรงนี้ อ่ะให้จุด จุด Q แล้วกันนะคะเป็นจุดกึ่งกลางนะคะเสร็จแล้วทีนี้ได้แบบนี้เสร็จนะทุกคนเขียนมันของครูแล้วได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเอาวงเวียนมาลูกนะให้จุด Q นะคะคิดว่าเป็นจุดกึ่งกลางแต่รู้สึกว่ามันจะไม่กึ่งกลางให้คุณครูเลย อ่ะกลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณนะลูกนะ อ่ะให้มันอ่ะกว้างๆหน่อยก็ได้อ่ะเอากว้างประมาณนี้อ่ะโอเคประมาณนี้ละกันฟึบ ใช้สีชมพูละกันอ่ะให้หนูลากส่วนโค้งนะคะตัดเส้น ใช้สีชมพูอ่ะลากส่วนโค้งนะลูกนะตัดเส้น เอ บี อ่ะลากส่วนโค้งเลย ฟึบ โชะอ่าได้แบบนี้เสร็จนะ อ่ะเสร็จแล้วทีนี้หนูก็ให้หนูเขียนส่วนโค้งนะคะที่ตัด เอ คิว กับ คิว บี เนี่ย ให้เป็นจุด x y แล้วกันนะคะคุณครูให้เขียนเป็น x y อ่ะ x y อ่า x y อ่าเมื่อได้ x y เสร็จปุ๊บ เอาวงเวียนมาให้ x ตัวนี้ เป็นจุดกึ่งกลางนะลูกนะกลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณอ่ะคุณครูกลางไว้ประมาณเนี้ยอ่ะกลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณอ่ะหนูก็เราจะใช้บริเวณประมาณเนี้ยนะคะอ่ะเพื่อที่เราจะลากเส้นตั้งฉากนะลูกนะ อ่ะกลางวงเวียนให้มีรัศมีพอประมาณอ่ะเสร็จแล้วทีนี้คุณครูล็อกวงเวียนทุกคนวงเวียนจะต้องยังคงกลางรัศมีเท่าเดิมนะลูกนะให้จุด x เป็นจุดกึ่งกลางนะคะลูกเขียนส่วนโค้งตัดค่ะ อ่ะตัดประมาณนี้นะลูกนะเสร็จแล้วทีนี้ก็ให้จุด y เป็นจุดกึ่งกลางค่ะลูกอ่ะ อ่ะ y เป็นจุดกึ่งกลางนะลูกนะ เสร็จแล้วทีนี้เราก็เขียนส่วนโค้งตัดลูกอ่าโชะ ได้ละส่วนโค้งตัดตรงนี้ เสร็จแล้วทีนี้ให้นักเรียนลากเส้นนะคะจากจุด Q ไปยังจุดตัดตัวนี้คุณครูให้จุดตัดตัวนี้ชื่อว่าจุด F ละกันอ่ะ ลากเส้นตรงนะลูกนะ ใช้ไม้บรรทัดนะลูกอ่ะ ใช้ไม้บรรทัดทาบอ่ะจากจุดนี้ ไปยังจุดตัดตรงนี้นะคะ ไม้บรรทัดของคุณครูอ่าโอเค ประมาณนี้ ใช้เส้นสีเขียว อ่าของคุณครูใช้ไม้บรรทัดที่มันเป็นอันนี้มันค่อนข้างจะอันนี้นิดนึงอ่ะ ฟึบอ่าเราก็จะได้มุมตั้งฉากนะลูกนะ ถือว่าเป็นเป็นมุมฉากละกันอ่าโอเคมุมเก้าสิบองศาเราก็จะได้มุมเก้าสิบองศานะคะที่ตามที่เราต้องการอ่าโอเคเป็นยังไงบ้างง่ายไหมคะลูกง่ายเนาะอ่าเดี๋ยวฝากนักเรียนไปทำในใบงานของตัวเองด้วยนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ